อดนอนไม่ไหวแม่ดูย้อนหลังได้นะครับ รอในกลุ่มแล้วขอบพระคุณพี่บาหยันครับ รอในกลุ่มแล้วจ้าไปหน้าเวทีด้วยโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ปีใหม่มีคิวสุรินทร์บ้างไหมครับสุรินทร์มีอยู่ตลอดเลยครับ หมอลำใจเกินร้อยนี่เป็นขวัญใจอีสานใต้แต่ว่าปีนี้อุดรก็หลายคือกันครับอุดรหนองคายก็หลายคือกัน อุดรหนองคายก็หลายคือกัน แถวดงเข่งกิโลศูนย์อุ่นสวงยังจำได้ เยี่ยมยามเคยมาบ่แวะถามอย่าใจน้อย ใจก็ลอยยังคอยท่า อาสามาโนใส ซอย งอแล้วเนี่ยบ่ ตายบ่ตายเขาไปฝังหลวด ฟังกับข่อยเลยมีเอาแล้วพินเจ้า พออยากเห็นหน้าย้ำเจ้างอนย้ำเจ้าเครียดเด้คือสิงำตุสุอยู่เนาะ ซื้อตลอด พี่วัชรีซื้อตลอดจริงๆครับตั้งแต่ ใครที่ยังไม่ได้ โอนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลิงก์เข้ากลุ่มทักเฟซส่วนตัวผมได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะ แต่ว่าส่งสลิปมาให้ผมเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวบอยขอตัวไปเบิ่งน้องๆซ้อมช่วงภาคบ่ายนี่เป็นการซ้อมลำเลืองครับแล้วสามทุ่มก็สิเริ่มซ้อมแดนเซอร์เพราะว่าช่วงช่วงเช้าแดนเซอร์เพิ่นไทย แต่นักดนตรีก็เฮ็ดงานหนัก ขอบคุณแม่ๆพี่ๆที่แบบว่า อ่า ส่งปัจจัยมาให้บ่าวนนท์ ซื้อน้ำน้ำหวานน้ำอัดลมมาแจกในทุกๆมื้อมีมีเจ้าภาพ จะเรียกว่ามีเจ้าภาพก็ได้ มีแม่ๆมีคนใจดีมาแจกทุกวันครับโดยส่งปัจจัยไปให้บ่าวนนท์นะครับแจกน้ำอ่าน้ำโค้กน้ำอัดลมน้ำหวานสปอนเซอร์เอ็มลอยให้กับน้องๆทีมงาน นะครับ ทุกๆรอบเลยขอบพระคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวบอยไปเบิ่งน้องๆเขาซ้อมกันด้วยครับ ไปแล้วครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์น้ำแน่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้เปิดฤดูกาลอยู่ บ้านหมอลำใจเกินร้อยมหาสารคามนะครับแล้วก็มีบัตรกลุ่มปิดด้วยที่เพจซื้อตัวออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยครับ